เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา นายแพทย์ธีรภาพ ลิ่วลักษณ์ กรรมการผู้จัดการสกรีนแมทคลินิก และผู้บริหารอีกหลากหลายธุรกิจ ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับ 2 รางวัลอันทรงเกียรติ ได้แก่ รางวัล CEO AEC Award 2025 ในฐานะผู้บริหารและนักพัฒนาบุคคลคุณภาพยอดเยี่ยมดีเด่น และรางวัล Top Brand Award 2025 รางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ดีเด่นปีที่ 10 ซึ่งจัดโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ผมนายแพทย์ธีรภาพ ลิ่วลักษณ์นะครับหรือว่าหมออูนนะครับวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ว่ามาได้รับรางวัล Top Brand Award นะครับก็คือรางวัล Top Award ปี 2025 นะครับกับเรื่องของรางวัล CEO AEC นะครับซึ่งผลงานผลลัพธ์เนี่ยก็คงเป็นการที่จากเรื่องของการตอบรับของผู้บริโภคนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับจากการที่ทีมงานของเราทุกคนนะครับก็คือสร้างผลิตภัณฑ์นะครับด้านการดูแลผิวนะครับโดยหวังผลให้ได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับโดยสารสกัดเนี่ยนำเข้าจากประเทศยุโรปนะครับซึ่งประสบการณ์ของเรานะครับก็มีมากว่า 18 ปีแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นที่ตอบรับได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณทางกรรมการนะครับที่มามอบรางวัลแห่งนี้ให้นะครับในวันนี้ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็มีการขยายงานนะครับทั้งส่วนของผลิตภัณฑ์ SkinMed นะครับแล้วก็ศูนย์ความงาม SkinMed รวมถึง SkinMed Clinic นะครับก็คือว่าถ้าท่านใดนะครับสนใจให้เราช่วยไปเซตหรือว่า consult ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลินิกความงามศูนย์ความงามนะครับหรือนำ product ไปจำหน่ายนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายใน AEC นะครับก็คือทั่วอาเซียนเลยทีเดียวครับแน่นอนว่าเทรนด์ของสุขภาพแล้วก็ความงามนะครับยังเป็นเทรนด์ที่ ผมว่าติดกระแสมานานนะครับแล้วก็ never die นะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับก็เป็นประเทศที่ ถือว่ามีจุดเด่นทางด้าน wellness แล้วก็แพทย์เมืองไทยนะครับมีฝีมือนะครับคราวนี้ปกติในอดีตกว่าประมาณ 20 ปีเราอยู่ในวงการนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าเรานำเข้าจากต่างประเทศมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือว่าทางเกาหลีต่างๆนะครับคราวนี้ผมว่ามันถึงเวลาละที่เมืองไทยเราจะนำ Product ดีๆนะครับและออกไปสู่ตลาดโลกเชิงกว้างครับแน่นอนครับเราดูว่าคือเราจะเห็นแล้วว่าอัตราการเติบโตของด้านสุขภาพและความงามยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ตลาดเราไม่ได้อยากจะให้มองเพียงแค่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าบางทีประเทศไทย อาจจะเล็กเกินไปสำหรับคุณภาพที่ทางการแพทย์ของเมืองไทยเรามีนะครับเราจะเห็นเลยว่า ไม่ได้มาจากแค่อาเซียนนะครับทั้งทางอาหรับทั้งทางยุโรปหลายๆที่ครับเขามารักษาเพราะเชื่อมั่นในคุณภาพคุณภาพทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็ฝีมือของ แพทย์ไทยครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับโดยจุด strategy ของประเทศไทยครับที่อยู่ตรงศูนย์กลางของอาเซียนนะครับ มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะเป็น hub โดยเฉพาะทางด้าน medical hub ซึ่งตรงนี้ก็เป็นนโยบายของประเทศอยู่แล้วนะครับที่จะจัดตั้งให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub ในโลกนะครับ รวมถึง เรื่องของ wellness ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นจุดแข็งเลยเพราะว่าคนไทยเรามี service mind ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ Product ผมว่าก็ไม่แพ้ใคร แล้วก็ฝีมือด้านงานศิลปะและการบริการ อันนี้รวมถึงโรงแรมต่างๆ สถานที่พักซึ่ง ไม่ได้แค่ดีอย่างเดียวยังถูกอีกด้วย ผมมองว่าในช่วงปีนี้และปีถัดไปนะครับ เป็นช่วงที่การขยายตัวนะครับ เพราะว่า เราได้พัฒนามานานพอสมควรนะครับ แล้วก็แต่ยังมีข้อจำกัดอยู่ว่ายังต้องมาเจอคุณหมอเท่านั้น เราก็พยายามเซตเรื่องของ product ต่างๆนะครับ ที่ ให้สามารถที่จะรักษาปัญหาผิวได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมาเดินทางไกล โดยที่ไม่ต้องเสียเงินหลายบาทนะครับ เพียงแค่ประมาณหลักร้อยก็สามารถดูแลปัญหาผิว ไม่ว่าจะเป็นสิว เป็นฝ้า หรือว่าด้านอื่นๆ หรือว่าใครที่อยู่ พื้นที่อื่นๆนะครับ ต้องการที่จะได้รับโน้ตฮาวหรือว่ามาปรึกษาว่าอยากจะเปิดศูนย์ณที่ใกล้บ้านของเขา หรือว่าอยากจะเปิดคลินิกณ อินโดจีนในประเทศส่วนไหนในอาเซียนนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษา โดยหลักวิชาการฮะก็สามารถเข้ามาได้ที่ Line แอดนะครับ @skinmedcosmetic นะครับ ติดกันได้เลยนะครับ หรือว่าในส่วนของเบอร์ 090 456 9456 นะครับ ก็เป็น ID Line แล้วก็เบอร์โทรของผมเองนะครับ ก็คือ 090 456 9456 ครับ ก็ติดต่อได้ตลอดเลยครับ หรือมีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาด้านผิวก็มาคุยกันได้ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับผม
เมตานิวครบสดทุกข่าว